ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับสื่อกีฬาต่างประเทศหลายสำนักก็ได้รายงานตรงกันว่าพอป็อกบาครับกองกลางตัวเก่งของยูเวนตุสถูกตรวจพบว่ามีการใช้สารกระตุ้นครับตามรายงานระบุว่ากองกลางดีกรีแชมป์โลกปี 2018 ไม่ผ่านขั้นตอนการตรวจโดปในเกมที่ยูเวนตุสเอาชนะอูดิเนเซ่ไปได้3-0 เมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยป็อกบามีชื่อเป็นเพียงตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้ถูกลงสนามครับโดยผลตรวจของป็อกบาปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เป็นบวกถึง2ครั้งด้วยกันนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกสั่งระงับการลงสนามเอาไว้ก่อนจนกว่าจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้มีเจตนาการใช้สารกระตุ้นครับจนเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนครับสื่อกีฬาหลายสำนักในอิตาลีนะครับก็ได้รายงานว่าสำนักอัยการต่อต้านการใช้สารกระตุ้นของอิตาลีไม่เห็นด้วยกับการลดโทษแบนของพอล ป็อกบากรณีตรวจพบสารกระตุ้นในร่างกายและต้องการให้มีการลงโทษสถานหนักถึง4ปีด้วยกันครับแต่อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับบทลงโทษที่พอล ป็อกบาจะได้รับจากข้อหาในครั้งนี้นะครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าผลตัดสินของป็อกบาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าหากตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงป็อกบาจะถูกแบนทั้งหมด4ปีด้วยกันครับซึ่งอาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจแขวนสตั๊ดเลยก็เป็นได้ครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวอายุ30ปีแล้วซึ่งถ้าพ้นโทษแบนกลับมาเนี่ยเจ้าตัวก็จะมีอายุ30ปีแล้วนั่นเองครับนอกจากป็อกบาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีนักเตะที่เคยโดนคดีเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้นมาแล้วหลายคนครับซึ่งวันนี้เราจะขอหยิบยกเคสตัวอย่างมาให้ชมกันครับว่าจะมีใครบ้างเริ่มกันที่อเลฮันโด ปาปูโกเมสครับดาวเตะชาวอาร์เจนตินนะครับมีผลตรวจสารกระตุ้นออกมาเป็นบวกจากการถูกสุ่มตรวจสมัยค้าแข้งอยู่กับเซบีย่าเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมาครับซึ่งระหว่างรอผลตรวจนั้นเจ้าตัวเนี่ยก็ถูกเรียกไปติดทีมชาติอาร์เจนตินาในชุดฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับ โดยแถลงการของฟีฟ่าก็ยืนยันว่าตรวจพบสารเทอร์บูทาลีนซึ่งเป็นสารต้องห้ามที่เป็นตัวยารักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจซึ่งมีผลข้างเคียงในการช่วยยืดระยะเวลาการเหนื่อยล้าของนักกีฬานะครับแล้วก็ยังมีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความแข็งแรงของกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬาได้ครับโดยนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกปี 2022 ที่กาตาร์นะครับยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยใช้และไม่มีความตั้งใจที่จะใช้สารกระตุ้นใดๆอย่างแน่นอนครับโดยโกเมสยังอธิบายด้วยว่าเขาได้รับสารเทอร์บูทาลีนจากยาแก้ไอของลูกชายโดยไม่ได้ตั้งใจครับพร้อมกล่าวเสริมอีกว่ากำลังปรึกษาทนายเพื่อดำเนินการทางกฎหมายครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยเชื่อว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีนี้นะครับแต่ก็ตอนนี้ปัจจุบันก็คือโกเมสยังโดนแบนอยู่2ปีด้วยกันครับคนต่อมาคือโคโลตูเล่ครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลครับเคยถูกสั่งลงโทษแบนมาแล้วโดย FA ครับซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยนักกีฬาที่ถูกตรวจพบสารกระตุ้นแล้วก็ถูกตรวจสอบว่ามีความผิดจริงนะครับก็จะถูกลงโทษแบนสถานหนักก็คือ2ปีด้วยกันนะครับแต่เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมปี 2011 ครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็ได้ออกแถลงการว่าโคโลตูเล่เนี่ยรอดจากการโดนแบนสถานหนักเป็นเวลา 2 ปีเนื่องจากไม่เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับการใช้สารกระตุ้นมาก่อนอีกทั้งเจ้าตัวเนี่ยยังยอมรับข้อกล่าวหาแต่โดยดีนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เจ้าตัวเนี่ยจากที่จะโดนแบน 2 ปีก็เหลือแค่ 6 เดือนเท่านั้นครับ ก่อนที่ภายหลังครับโคโลตูเร่จะออกมาเปิดเผยว่าสารกระตุ้นที่ถูกตรวจพบในร่างกายนั้นมันมาจาก ยาลดน้ำหนักของภรรยาเขานั่นเองนะครับ เพราะว่าตูเร่เนี่ยต้องการที่จะคุมน้ำหนักแล้วก็รักษาน้ำหนักในร่างกายของตัวเองนั่นเองครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าก่อนที่ตูเร่จะถูกแบนเนี่ยก็ตูเร่ถือว่าเป็นกองหลังชั้นยอดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคนหนึ่งเลยนะครับถึงขั้นที่ว่าเคยรับบทกัปตันทีมของอาร์เซนอลมาแล้วนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ในยุคที่กำลังสร้างทีมนั่นเองครับคนต่อมาคือซามินาซี่ครับนาซี่เนี่ยถูกกล่าวหาหลังจากที่เดินทางไปที่ลอสแองเจลิสนะครับแล้วก็มีการฉีดวิตามินเข้าเส้นเลือดเพื่อรักษาโมเลกุลในร่างกายนั่นเองครับ โดยนาซี่นะครับมีอาการป่วยอย่างรุนแรงถึงขั้นอาเจียนออกมาแบบไม่หยุดเลยครับเจ้าตัวเนี่ยจึงได้ติดต่อไปหาอดีตแฟนสาวที่เป็นแพทย์นะครับเพื่อให้มาดูอาการในเบื้องต้น ซึ่งหลังจากที่เช็คร่างกายเบื้องต้นแล้วก็ได้มีการติดต่อไปทางคลินิกส่วนตัว ที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งทางแพทย์ก็ได้รักษาด้วยวิธีการฉีดยาเข้าหลอดเลือดนะครับโดยที่นาซี่เนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าวิธีการรักษาแบบนี้เป็นวิธีที่ผิดอย่างร้ายแรงครับเรื่องการฉีดสารอาหารเข้าหลอดเลือดดำของนาซี่เนี่ยมันแดงออกมาเพราะว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าแพทย์ของนาซี่เนี่ยได้มีการโพสต์รูปคู่กับนาซี่ครับซึ่งมันทำให้เรื่องนี้ไปถึงหูทางด้านขององค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลกหรือว่าวาด้านะครับทางหน่วยงานก็ได้ออกมาเรียกร้องให้องค์กรที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ทันทีครับ สุดท้ายปรากฏว่านาสลี่ทำผิดจริงครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยฉีดสารอาหารเข้าหลอดเลือดดำเกินกว่ากำหนดนะครับ ซึ่งกฎของวาด้าเนี่ยระบุว่าห้ามนักกีฬาฉีดสารอาหารเข้าเส้นเลือดดำเกินกว่า 50 มิลลิลิตรใน 6 ชั่วโมงครับ โดยเรื่องนี้นะครับยูฟ่าก็ได้สั่งแบนซามินาซี่เป็นเวลาทั้งหมด 6 เดือนด้วยกันนะครับ หลังนั้นเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการยื่นอุทธรณ์ครับ แต่ว่าทางฟีฟ่าเนี่ยก็ได้มีการปัดตกเรื่องนี้ไปครับ พร้อมทั้งเพิ่มบทลงโทษจาก 6 เดือนเป็น 18 เดือนครับ ฐานความผิดที่เข้ารับการฉีดสารอาหารเข้าเส้นเลือดดำเกินกำหนดครับมาต่อกันที่คนต่อไปครับก็คือชาชาโคโยอดีตกองหน้าชาวบราซิลที่เคยเล่นให้กับบุรีรัมย์เมืองทองแล้วก็เชียงรายนะครับก็เคยโดนโทษแบนถึง 4 ปีมาแล้วครับจากการที่ถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นในเกม AFC Champions League นะครับโดยกองหน้ารายนี้นะครับถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นในเกม AFC Champions League ปี 2020 รอบแบ่งกลุ่มที่สโมสรต้นสังกัดก็คือเชียงรายยูไนเต็ดพบกับเมลเบิร์นวิกตอรี่เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2020 ครับ ซึ่งบทลงโทษในครั้งนี้นะครับก็ทาง AFC นะครับก็ได้มีมติสั่งห้ามแจ็คสันโคโยเนี่ยไม่ให้ร่วมกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมระดับชาติเกมภายในประเทศเกมทีมชาติหรือว่าเกมอุ่นเครื่องหรือแม้กระทั่งเกมที่เป็นทางการทั้งหมดเลยนะครับก็คือไม่ให้ยุ่งเกี่ยวเป็นเวลาทั้งหมด 4 ปีครับในฐานความผิดที่เจ้าตัวเนี่ยได้ละเมิดมาตรา 6 ของกฎการต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของ AFC 2019 นั่นเองครับและมาถึงคนที่ 5 ครับก็คือริโอเฟอร์ดินานด์ครับ ในรายของริโอเฟอร์ดินานด์อาจจะไม่ได้ผิดโดยตรงเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้นนะครับแต่เป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยบ่ายเบี่ยงที่จะไม่เข้ารับการตรวจสารกระตุ้นนั่นเองครับย้อนกลับไปในช่วงปี 2003 ครับซึ่งวันนั้นทีมหน่วยงานสารกระตุ้นก็ได้มีการแจ้งกับทีมแมนยูไนเต็ดแล้วว่าจะมีการเข้าไปสุ่มตรวจหาสารกระตุ้นของนักเตะภายในทีม 4 คนด้วยกันนะครับซึ่ง 4 คนนี้ก็ประกอบไปด้วยทางด้านของจอห์นโอเช แลนกิก นิกกี้บัตแล้วก็ริโอเฟอร์ดินานด์ครับซึ่งเจ้าหน้าที่แพทย์ประจำทีมของแมนยูก็ได้แจ้งกับริโอเฟอร์ดินานด์ถึง 2 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ทางเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็ได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วก็ได้ตอบตกลงรับทราบนะครับแต่เมื่อซ้อมเสร็จครับริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้ขับรถออกไปจากสนามซ้อมโดยที่ลืมเรื่องการตรวจโดปไปซะสนิทเลยครับถึงแม้ว่าจะนึกได้ในภายหลังแล้วก็พยายามกลับมาตรวจแต่ถึงตอนนั้นเจ้าที่ก็ได้กลับไปแล้วครับ แม้เจ้าตัวจะพยายามยืนยันความบริสุทธิ์ใจด้วยการส่งผลตรวจย้อนหลังไปให้ทาง FA หรือว่าทางหน่วยงานที่ตรวจสารกระตุ้นโดยตรงนะครับแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ถูกตัดสินแบนไม่ให้ลงสนามยาวถึง 8 เดือนด้วยกันนะครับโดยข้อหาที่ได้รับก็คือพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ยอมเข้ารับการตรวจสารกระตุ้นส่งผลให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ไปเล่นในศึกยูโร 2004 ให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับ เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมากนะครับเพราะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลแล้วก็เจ้าตัวก็ไม่ได้มีการบ่ายเบี่ยงแล้วก็มีการไปตรวจย้อนหลังมาแล้วนะครับ แต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าประเทศฝั่งยุโรปให้ความสำคัญกับเรื่องการตรวจหาสารกระตุ้นเป็นอย่างมากนะครับ แม้ว่าจะผิดไปแค่วันเดียวก็ถือว่ามีความผิดนะครับสุดท้ายก็ริโอก็โดนแบนไปตามระเบียบนะครับแต่หลังจากนั้นหลายปีต่อมาครับริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้ออกมา ยอมรับถึงเรื่องนี้นะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยพลาดเองการลืมไม่ใช่ข้ออ้างพร้อมทั้งขอโทษแล้วก็นำเรื่องนี้มาเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับและนี่ก็คือนักเตะที่เรายกมาเป็นเคสตัวอย่าง ที่เคยมีคดีเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้นนะครับแต่ในรายของป็อกบาก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงอย่างไรเจ้าตัวจะสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ใจได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ